แห่ส่งกำลังใจเบนซ์เรซซิ่งหลังโพสต์ IG บอกเรื่องนี้ เดินหน้าทำงานใช้ชีวิตอิสระอีกครั้งสำหรับเบนซ์เรซซิ่งหรือเบนซ์อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดชเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้หนุ่มเบนซ์ได้รับเกียรติเชิญไปร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวดนางนพมาศจำแลงประจำปี 2566 เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่หน้าที่บทบาทใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ล่าสุดหนุ่มเบนซ์เคลื่อนไหวเรื่องการทำงานอีกครั้ง โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @BenzRacing เช็คอินที่กระทรวงยุติธรรมบอกว่า ติดต่องานกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมครับ ท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์ส่งกำลังใจจำนวนมาก